ตัวอย่างข้อสอบ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อ หนึ่ง หากโรงเรียนต้องการบรรจุหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในวิสัยทัศน์ ควรเน้นองค์ประกอบใดเพื่อให้เกิดความยั่งยืนตามแนวพระราชดำริมากที่สุด ตอบขอ การบริหารจัดการที่พอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกัน ข้อ สอง การกำหนดวิสัยทัศน์โรงเรียนโดยอิงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควรมีขั้นตอนใดเป็นลำดับแรก ตอบก วิเคราะห์ศักยภาพบุคลากรและทรัพยากรที่มีอยู่ ข้อ สาม ข้อใดเป็นตัวชี้วัดที่สะท้อนการบรรลุวิสัยทัศน์ โรงเรียนพอเพียง ได้ชัดเจนที่สุด ตอบขอ โรงเรียนสามารถดำเนินโครงการต่อได้แม้เผชิญวิกฤต ข้อ สี่ ถ้าผู้บริหารต้องการใส่ ความพอประมาณ ลงในวิสัยทัศน์ควรใช้ถ้อยคำใดจึงจะเหมาะสมที่สุด ตอบคอ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและสมดุลกับความจำเป็น ข้อ ห้า ข้อใดเป็นความเชื่อมโยงที่ถูกต้องระหว่าง เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี สี่ กับวิสัยทัศน์โรงเรียนพอเพียง ตอบคอ ทั้งสองเน้นการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและความยั่งยืน ข้อ หก หากโรงเรียนกำหนดวิสัยทัศน์ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ข้อใดต่อไปนี้เป็นกลยุทธ์ที่สอดคล้องที่สุดกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอบกจัดหลักสูตรทักษะชีวิตและอาชีพโดยใช้ทรัพยากรในชุมชน ข้อ เจ็ด หลักมีภูมิคุ้มกันในการบริหารโรงเรียนพอเพียงหมายถึงข้อใด ตอบงเตรียมงบสำรองและแผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน ข้อ แปด ถ้าจะเขียนวิสัยทัศน์ว่าโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและพอเพียง ต้องพิจารณาปัจจัยใดเพื่อให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอบกศักยภาพของโรงเรียนและความต้องการของชุมชน ข้อ เก้า ข้อใดเป็นตัวอย่างของการบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงกับการบริหารงานบุคคลในโรงเรียน ตอบขอ จัดสรรงานให้ครูตามความถนัดและภาระงานที่สมดุล ข้อ สิบ ถ้าวิสัยทัศน์โรงเรียนเน้นการพึ่งพาตนเอง ควรมีกิจกรรมใดเป็นหลัก ตอบกการผลิตสื่อการเรียนรู้โดยใช้วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น ข้อ สิบเอ็ด ครูวิทยาศาสตร์ต้องการบูรณาการหลักพอเพียงในการสอนเรื่องการใช้พลังงานเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้และใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ครูควรเน้นองค์ประกอบใดมากที่สุด ตอบขอ ความมีเหตุผล ข้อ สิบสอง ในการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาไทย ครูให้นักเรียนแต่งเรื่องสั้นโดยมีตัวละครที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สิ่งนี้ตรงกับหลักใดของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอบขอ การบูรณาการเชิงเนื้อหา ข้อ สิบสาม ครูคณิตศาสตร์ออกแบบโจทย์ให้คำนวณต้นทุนกำไรของการปลูกผักในโรงเรียน แล้วให้เปรียบเทียบวิธีปลูกที่พอประมาณกับวิธีปลูกผักเชิงอุตสาหกรรม การสอนลักษณะนี้เน้นทักษะใด ตอบก การคิดวิเคราะห์เหตุผล ต้องวิเคราะห์ข้อมูลและเปรียบเทียบผลเพื่อเลือกวิธีที่เหมาะสม ข้อ สิบสี่ หากครูศิลปะต้องการบูรณาการหลักพอเพียงในชั้นเรียน ควรเน้นการออกแบบผลงานโดยใช้วัสดุใด ตอบขอ วัสดุเหลือใช้และในท้องถิ่น เหตุผล ตรงกับความพอประมาณและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ข้อ สิบห้า ในสาระสังคมศึกษาครูจัดกิจกรรม ตลาดนัดพอเพียง ให้นักเรียนฝึกซื้อขายของจากชุมชนโดยคำนึงถึงความซื่อสัตย์และไม่เอาเปรียบ การเน้นเช่นนี้ตรงกับเงื่อนไขใด ตอบคอ เงื่อนไขคุณธรรมเหตุผล มุ่งปลูกฝังคุณธรรมในการซื้อขายและอยู่ร่วมกับผู้อื่น ข้อ สิบหก ครูวิชาสุขศึกษาให้นักเรียนวางแผนการออกกำลังกายโดยคำนึงถึงสุขภาพของตนและความปลอดภัย การเน้นนี้เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบใด ตอบคอ การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเหตุผล เน้นการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพในอนาคต ข้อ สิบเจ็ด ครูคอมพิวเตอร์บูรณาการหลักพอเพียงโดยสอนให้ใช้ซอฟต์แวร์ Open Source เพื่อลดค่าใช้จ่าย การดำเนินการนี้ตรงกับข้อใด ตอบก ความพอประมาณเหตุผล ลดค่าใช้จ่ายโดยเลือกใช้สิ่งที่เพียงพอต่อความต้องการ ข้อ สิบแปด การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน โรงเรียนปลอดขยะ เน้นให้นักเรียนคัดแยกขยะเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ และวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นการบูรณาการกับสาระใดมากที่สุด ตอบก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเหตุผล เน้นหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีการจัดการขยะ ข้อ สิบเก้า ครูการงานอาชีพให้นักเรียนวางแผนปลูกผักสวนครัวเพื่อบริโภคในครอบครัว และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายกิจกรรมนี้ตรงกับการบูรณาการแบบใด ตอบงอ ข้ามสาระการเรียนรู้เหตุผล เชื่อมการงานอาชีพกับคณิตศาสตร์และสังคมศึกษา ข้อ ยี่สิบ การบูรณาการหลักพอเพียงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโรงเรียนควรเริ่มต้นจากสิ่งใด ตอบขอ การสร้างความเข้าใจแก่ครูทุกกลุ่มสาระเหตุผล การบูรณาการต้องเริ่มจากครูผู้สอนทุกคนเข้าใจหลักการและแนวทางนำไปใช้ ข้อ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนแห่งหนึ่งปรับหลักสูตรสถานศึกษา โดยเพิ่มรายวิชา เกษตรพอเพียง และกำหนดให้ผู้เรียนปลูกผักในแปลงเรียนรู้เพื่อบริโภคในโรงอาหาร จุดมุ่งหมายสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงข้อใดมากที่สุด ตอบก ความพอประมาณปลูกผักเพื่อบริโภคในโรงอาหาร เน้นใช้ทรัพยากรพอเหมาะกับความต้องการ ไม่เกินความจำเป็น ข้อ ยี่สิบสอง ครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ วิทยาศาสตร์กับการจัดการน้ำ โดยให้นักเรียนศึกษาสภาพภูมิอากาศของชุมชน และวางแผนการใช้น้ำในแปลงเกษตร จุดนี้สะท้อนหลักเศรษฐกิจพอเพียงข้อใด ตอบคอ เงื่อนไขความรู้การศึกษาภูมิอากาศและวางแผนใช้น้ำต้องใช้ข้อมูลและความรู้เป็นฐานในการตัดสินใจ ข้อ ยี่สิบสาม ในหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนกำหนดให้ทุกโครงการใช้วัสดุที่สามารถหมุนเวียนใช้ใหม่ได้ และหลีกเลี่ยงการใช้งบประมาณเกินความจำเป็น เป็นการยึดหลักพอเพียงข้อใด ตอบก ความพอประมาณบวกเงื่อนไขคุณธรรมใช้วัสดุหมุนเวียนและงบประมาณอย่างเหมาะสม พอประมาณ พร้อมคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและส่วนรวม คุณธรรม ข้อ ยี่สิบสี่ นักเรียนชั้นม สอง ทำโครงงาน น้ำหมักชีวภาพเพื่อโรงอาหาร ครูให้ไปสัมภาษณ์เกษตรกรต้นแบบ และปรับสูตรตามสภาพพื้นที่การดำเนินงานนี้สอดคล้องกับหลักพอเพียงข้อใด ตอบคอ เงื่อนไขความรู้การปรับสูตรน้ำหมักตามข้อมูลและสภาพพื้นที่ แสดงถึงการใช้ความรู้ปรับใช้ให้เหมาะสม ข้อ ยี่สิบห้า การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลักสูตรสถานศึกษา ควรทำในขั้นตอนใดเพื่อให้เกิดผลยั่งยืนที่สุด ตอบขอบรรจุไว้ในตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระ ข้อ ยี่สิบหก โรงเรียนจัดทำ ธนาคารขยะ เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเพื่อฝึกนักเรียนคัดแยกและขายขยะรีไซเคิล นำเงินไปใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคม การดำเนินงานนี้สะท้อนหลักพอเพียงข้อใด ตอบก เงื่อนไขคุณธรรมบวกความพอประมาณ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ครูวิทยาศาสตร์บูรณาการบทเรียน พลังงานทดแทน ให้ผู้เรียนออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กใช้ในโรงเรียน โดยคำนึงถึงต้นทุนและความคุ้มค่า สะท้อนหลักพอเพียงข้อใด ตอบงอ ความพอประมาณบวกเงื่อนไขความรู้ ข้อ ยี่สิบแปด ในการทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาคณะทำงานพิจารณาโครงการต่างๆ โดยให้ผ่านเฉพาะโครงการที่มีการประเมินความเสี่ยงและมีแผนสำรอง จุดนี้สะท้อนหลักพอเพียงข้อใด ตอบก มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ข้อ ยี่สิบเก้า นักเรียนได้รับมอบหมายให้วิเคราะห์รายรับรายจ่ายของครอบครัว และออกแบบแผนลดรายจ่ายอย่างเหมาะสม กิจกรรมนี้ตรงกับหลักพอเพียงข้อใด ตอบคอ เงื่อนไขความรู้ ข้อ สามสิบ โรงเรียนบรรจุ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าในทุกกลุ่มสาระและให้ครูเชื่อมโยงกับปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เป็นการบูรณาการที่สอดคล้องกับหลักพอเพียงข้อใด ตอบก ความพอประมาณบวกเงื่อนไขความรู้ ข้อ สามสิบเอ็ด โรงเรียนต้องการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ากับการจัดการเรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์ครูควรเริ่มจากขั้นตอนใดจึงจะสอดคล้องที่สุดกับหลักการ ตอบขอ ศึกษาหลักปรัชญาและวิเคราะห์ความเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดในหลักสูตร ข้อ สามสิบสอง การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ เน้นให้สถานศึกษามีความสามารถด้านใดมากที่สุด ตอบก ใช้ทรัพยากรอย่างพอประมาณและมีภูมิคุ้มกัน ข้อ สามสิบสาม ข้อใดต่อไปนี้เป็นคุณลักษณะของผู้เรียนที่บ่งชี้ว่าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จริง ตอบขอ วางแผนการใช้ทรัพยากรและตัดสินใจโดยใช้เหตุผล ข้อ สามสิบสี่ ครูต้องการวัดผลการเรียนรู้ด้าน ภูมิคุ้มกัน ของผู้เรียนข้อใดเป็นวิธีการประเมินที่เหมาะสมที่สุด ตอบงอ ให้ผู้เรียนวางแผนรับมือสถานการณ์น้ำท่วมในชุมชน ข้อ สามสิบห้า สถานศึกษาที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ควรหลีกเลี่ยงสิ่งใด ตอบก พึ่งพิงงบประมาณภายนอกเกินความจำเป็น ข้อ สามสิบหก ครูสอนวิทยาศาสตร์ต้องการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ควบคู่กับหลักพอเพียง ข้อใดเหมาะสมที่สุด ตอบขอ ให้ผู้เรียนวิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้สารเคมีเกินจำเป็น ข้อ สามสิบเจ็ด ความพอประมาณในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หมายถึงข้อใด ตอบก จัดกิจกรรมโดยคำนึงถึงความพร้อมของครูและนักเรียน ข้อ สามสิบแปด การสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ของโรงเรียนควรทำอย่างไร ตอบขอ เลือกซื้อของที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคาและการใช้งาน ข้อ สามสิบเก้า ข้อใดแสดงถึงการประเมินผลสัมฤทธิ์ของการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาได้ดีที่สุด ตอบงอ การที่ผู้เรียนสามารถนำหลักการไปปรับใช้ในชีวิตจริง ข้อ สี่สิบ หลักการใดต่อไปนี้สอดคล้องกับความพอประมาณตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมากที่สุด ตอบขอ โรงเรียนใช้วัสดุท้องถิ่นสร้างเรือนเพาะชำ โดยคำนึงถึงงบประมาณที่มี ข้อ สี่สิบเอ็ด ข้อใดคือ เหตุผล reasonableness ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอบขอ จัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียนและทรัพยากรที่มีอยู่จริง ข้อ สี่สิบสอง หากผู้บริหารต้องการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควรเน้นกระบวนการใดมากที่สุด ตอบก วิเคราะห์สภาพปัญหาและศักยภาพชุมชน ข้อ สี่สิบสาม ข้อใดเป็นตัวอย่างการสร้างภูมิคุ้มกันให้สถานศึกษา ตอบก วางแผนงบประมาณล่วงหน้าและเตรียมทางเลือกสำรองเมื่อแหล่งทุนลดลง ข้อ สี่สิบสี่ การสอนให้ผู้เรียนรู้จักการประเมินความเสี่ยงก่อนเริ่มโครงงานวิทยาศาสตร์ สอดคล้องกับองค์ประกอบใดของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอบค การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ข้อ สี่สิบห้า การใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารงานบุคคล ควรมุ่งเน้นสิ่งใดมากที่สุด ตอบก จัดอบรมต่อเนื่องตามความต้องการจำเป็นของบุคลากร ข้อ สี่สิบหก ครูจัดการเรียนรู้โดยให้นักเรียนฝึกปลูกผักและคำนวณต้นทุนกำไร เพื่อนำผลผลิตไปจำหน่ายในชุมชน ข้อใดเป็นเจตนาสอดคล้องที่สุด ตอบง ฝึกทักษะอาชีพและสร้างความรับผิดชอบทางเศรษฐกิจ ข้อ สี่สิบเจ็ด ข้อใดสะท้อนการประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้าน เงื่อนไขความรู้ได้ถูกต้อง ตอบก ตัดสินใจจากข้อมูลรอบด้านและประสบการณ์ที่มี ข้อ สี่สิบแปด หากโรงเรียนต้องการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี กับ เอส ดี จี สี่ ในแผนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง การจัดการทรัพยากรน้ำ แนวทางใดสอดคล้องที่สุด ตอบขอ ให้ผู้เรียนออกแบบระบบเก็บน้ำฝนโดยคำนึงถึงความพอประมาณและใช้ทรัพยากรท้องถิ่น ข้อ สี่สิบเก้า ในการจัดโครงการ ห้องเรียนพอเพียง ให้บรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี สี่ ข้อใดต่อไปนี้ควรเป็นตัวชี้วัดสำคัญ ตอบงอ ระดับการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาอย่างพอเพียง ข้อ ห้าสิบ การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี กับ เอส ดี จี สี่ ในวิชาสังคมศึกษาอาจทำได้โดย ตอบก จัดทำแผนที่ชุมชนและระบุทรัพยากรท้องถิ่นที่ใช้ได้อย่างยั่งยืน ข้อ ห้าสิบเอ็ด หากครูต้องการประเมินผลการเรียนรู้จากกิจกรรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี บวก เอส ดี จี สี่ ควรเน้นข้อใด ตอบขอ ความสามารถในการทำงานกลุ่มและตัดสินใจบนพื้นฐานเหตุผลและความพอประมาณ ข้อ ห้าสิบสอง ตัวอย่างกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี บวก เอส ดี จี สี่ มากที่สุดคือ ตอบก การทำโครงงานปลูกผักปลอดสารเพื่อบริโภคในโรงเรียน ข้อ ห้าสิบสาม หากผู้บริหารโรงเรียนจะวางนโยบายบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี บวก เอส ดี จี สี่ สิ่งใดควรทำก่อน ตอบขอ ศึกษาบริบทของโรงเรียนและชุมชนเพื่อกำหนดความพอประมาณและสมดุล ข้อ ห้าสิบสี่ การเชื่อมโยงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี กับ เอส ดี จี สี่ ในการจัดกิจกรรม ตลาดนัดวิชาการ ควรเป็นแบบใด ตอบงอ ให้นักเรียนขายสินค้าที่ผลิตเองโดยใช้วัสดุเหลือใช้จากชุมชน ข้อ ห้าสิบห้า การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี พี บวก เอส ดี จี สี่ จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหากครูทำสิ่งใด ตอบคอ ออกแบบการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้เรียนและชุมชน ข้อ ห้าสิบหก ในการนำนโยบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา ความพอประมาณ หมายถึงข้อใดมากที่สุด ตอบก การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและไม่ฟุ่มเฟือย ข้อ ห้าสิบเจ็ด โรงเรียนต้องการปลูกฝังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้นักเรียน จึงกำหนดให้ครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตในชุมชน ก่อนสอนครูทุกคนต้องศึกษาข้อมูลท้องถิ่นอย่างรอบคอบ ขั้นตอนนี้สะท้อนหลักใด ตอบขอ เหตุผล ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ